ภาคต่ออนิสงส์ของการสวดมนต์ ข้อ 3 ได้อานิสงส์จากการได้โปรดดวงจิตวิญญาณ ผู้ที่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิถึงขั้นเป็นผู้มีจิตใสสว่างนั้น เป็นที่โปรดปรานของพวกจิตวิญญาณเร่ร่อนยิ่งนัก เพื่อปรารถนาจะขอส่วนบุญส่วนกุศลให้ตนได้ร่มเย็นหรือพ้นทุกข์ หรือแม้กระทั่งหลุดพ้นจากการถูกจองจำ โดยปกติบทสวดมนต์จะมีความขลังอยู่ในตัว เพราะเป็นอักขระภาษาที่มีมนต์ขลัง บางบทเป็นพระคาถาที่มีอานุภาพสูง โดยเฉพาะบทพุทธบารมี บทพระคาถาชินบัญชรมีอานุภาพสูง ยิ่งผู้สวดมีสมาธิจิตที่ดีแล้ว พลังแห่งเมตตา พลังแห่งอานุภาพจะแผ่กระจายปกคลุมไปไกล ด้วยอานุภาพของพลังจิตผู้สวดเอง เมื่อเสียงสวดและอักขระไปกระทบหรือสัมผัสกับดวงจิตวิญญาณใด พลังเมตตาและพลานุภาพแห่งมนตรานี้จะกระตุ้นให้ดวงจิตวิญญาณ เกิดความระลึกได้ ระลึกได้ก็สามารถดูดซับพลังบารมีทั้งปวงจากบทสวดอย่างเต็มที่ ดวงจิตที่มืดบอดก็จะสว่างผ่องใสขึ้นและหลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการในที่สุด สภาพโดยธรรมชาติของวิญญาณทั้งหลายนั้น พวกเขาจะถูกจำกัด หรือถูกควบคุมพื้นที่เสมือนถูกจองจำ ตีตรวน เหมือนนักโทษที่ติดอยู่ในคุก บางคนก็สำนึกได้เอง บางคนก็ต้องได้รับการอบรมสั่งสอนก่อน จึงจะเกิดการสำนึกเช่นกัน ดวงวิญญาณหลายดวงเกิดสำนึกในความดี ความชั่วที่ตนได้กระทำได้เอง เมื่อสำนึกได้ก็จะสามารถเปิดรับธรรมะได้เลยทันที การสำนึกได้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งดังที่คนโบราณได้สั่งสอนบอกต่อกันมาว่า ก่อนตายให้นึกถึงพระ ความหมายนี้ก็คือให้เกิดรู้สำนึกนั่นเอง ถ้าคนเราสำนึกได้ในวินาทีสุดท้ายขณะใกล้จะตายก็จะถือว่ามีโอกาสที่จะรับรู้สัมผัสธรรมได้ มีโอกาสหลุดพ้นได้ และภาษาอักขระในบทสวดดวงจิตวิญญาณก็สามารถเข้าถึงได้ ให้ดวงจิตวิญญาณเข้าใจได้ก่อให้เกิดความกระจ่างได้ และยิ่งเมื่อเราแผ่เมตตาตามอีก เขาก็ได้รับอานิสงส์มากยิ่งขึ้น ดวงจิตวิญญาณเหล่านั้นชุ่มเย็นเป็นสุขเสมือนเรานำน้ำที่เย็นชโลมรดให้กับผู้ที่หิวกระหาย รุ่มร้อนมานานปี จนสุดท้ายก็จะสามารถหลุดพ้นไปได้ การที่เราทำให้วิญญาณตกทุกข์ได้ยาก ทรมานได้รับความสุขสดใสหรือกระทั่งหลุดพ้นไปได้ นับว่าได้อานิสงส์มหาศาลทีเดียว ในความเป็นจริงถ้ามนุษย์มองเห็นวิญญาณเร่ร่อนได้ เช่น คนที่มีจิตสว่างไปนอนที่ไหนจะมีวิญญาณปรากฏมาให้เห็นเป็นประจำ ให้เข้าใจว่าเขามาขอส่วนบุญเขาเห็นจิตท่านสว่างและสามารถแผ่กุศลให้เขาได้ วิธีปฏิบัติก็คือสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาและท่านจะนอนหลับฝันดี เขาจะดูแลท่านตลอดทั้งคืน ทำจิตให้นิ่งเป็นสมาธิบ่อยๆเสมือนเราอยู่ที่สูง อานิสงส์ที่เราสร้างบุญเปรียบเสมือน เราเทน้ำไหลลงสู่เบื้องล่าง ผู้ที่หิวกระหายได้รับอย่างชุ่มชื่นและมีความยินดี